6:45 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับเดี๋ยวไปดูเรื่องค่าไฟแต่ก็มาเก็บตกเรื่องเดิมเมื่อวานนี้ที่นำเสนอไปก่อน พระที่ปรากฏในคลิปมีผู้มาร้องเรียนให้กับสื่อ ปฏิบัติการ ออรัลเซ็ก คือใช้ปากกับชายคนหนึ่งซึ่งอยู่บนที่นอนในห้อง
ค่ะ
มีผ้าม่านเปิดมวยจำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
เปิดทีวีมีเสียงมวยและปฏิบัติการ
ค่ะ
อย่างขมักเขม้นจริงๆท่านผู้ชม เรื่องมันมาถึงบทสรุปเมื่อวานนี้ พระรูปหนึ่ง ซึ่งหลายคนเห็นแล้วก็เชื่อว่าอยู่ในคลิป ยอมสึกทั้งน้ำตา แต่ยืนยันหัวเด็ดตีนขาดในคลิปเนี่ยไม่ใช่อาตมาแน่ ห้องนอนเนี่ยใช่ ที่นอนเนี่ยใช่ ผ้าม่านนี่ก็ใช่สถานที่ก็ใช่แต่ตัวคนเนี่ยไม่ใช่ ท่านผู้ชม พระรูปนี้ ก็คือพระประสิทธิ์อายุ 69 ปีเป็นเจ้าวัดวัดแห่งหนึ่งที่ภูเวียงขอนแก่น นักข่าวของเราเมื่อวานได้ไปถึงเนี่ยนั่งอยู่หน้ากิติ ได้สอบถามถึงคลิปนี้ให้ดูแบบนี้ ก็ปรากฏว่ายืนยันเด็ดขาดเลยไม่ใช่ และไม่รู้ว่าคนส่งคลิปนี้ต้องการอะไรเพราะบวชมาตั้งแต่ปี 52 แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งในเวลาต่อมาให้เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยมีปัญหาชาวบ้าน คนทำคลิปหรือส่งคลิปเนี่ยต้องการอะไร ดูคลิปแล้วยืนยันใช่ไหมน้องไบร์ท
ไม่ใช่อาตมาและอาตมาไม่เคยอมของลับให้ผู้ชายเป็นพระจะประพฤติผิดวินัยได้อย่างไร
ถึงกระนั้นก็ตามทีท่านผู้ชมฮะ ในคลิป ถ้าเกิดพระปกครองมาเห็นและลงความเห็นว่าเป็นอาตมา อาตมาก็ยินดีจะรับฟังมติยอมสึกแต่ ย้ำไม่ใช่อาตมาจริงๆล่าสุดเมื่อวานนี้ ทางพระปกครองท่านเจ้าคณะตำบลสงเปือยฝ่ายธรรมยุทธ์พระอธิการปรีดี พร้อมกับพระเลขาลงพื้นที่มาตรวจสอบอย่างที่เห็นนี่แหละแล้วก็สอบสวน ถึงคลิปที่มีการอมของลับให้กับผู้ชาย เจ้าวาดประสิทธิ์เนี่ยปฏิเสธว่าไม่ใช่ แต่คณะสงฆ์ลงความเห็นว่าเป็น
ใช่
พระเลขานี่ตามข่าวนี่ผมยังไม่เห็นเมื่อวานนี้เห็นแวบๆพระเลขาบอกแค่หางตาก็รู้แล้วว่าใช่
ค่ะ เพราะว่าเป็นคนบวชให้แล้วก็ดูจากสีผมอะค่ะ
ยังไงก็ใช่ใช่ไหม
ดูลักษณะผม
เพราะฉะนั้น ท่านเจ้าคณะสงฆ์เปลือยบอกไม่ต้องตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมแล้ว
ใช่
ในคลิปเนี่ยมันชัดเจน
ดังนั้นเนี่ยเป็นความผิดค่ะพระสงฆ์ไม่ควรจะประพฤติตนเช่นนี้ลงความเห็นว่าพระประสิทธิ์ต้องสึกจากพระทันที
บ่จริงแต่ว่า แล้วแต่ครูบาอาจารย์กับ
บ่แล้วแต่ครูบาอาจารย์จริงบ่จริงต้องบอกออกมา
จะเป็น
เบิ่งนู้นนี่นะครูบาอาจารย์อยู่นี่อนุเคราะห์สงเคราะห์กันมาสำเร็จมันเสียใจก็แห้งเลยนี่ครูบาอาจารย์
ผมบ่รู้
แต่ว่าผิดคือผิดนั่นคือลูกผู้ชายบอกกันเลย
ผมบ่รู้เรื่องนี้เลยกัน
เบิ่งหลักฐานบ่มันมาไหวแล้วครูบาอาจารย์เสียใจได้แล้ว
ข้าพเจ้า ขอลาสิกขา เก็บมาเลย
เป็นภาพชัดเจน
ถือว่าเรียบร้อยเนาะ เป็นการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน ไปครับกุฏิไปเกียบของ ต้องอยู่ตรงนี้
และหลังจากสึกเสร็จสรรพ ก็ยังยืนยันอีกนะนายประสิทธิ์เนี่ยน้องไบรท์
ว่าไม่ใช่ค่ะคือในคลิปเนี่ยทุกอย่างใช่หมดทั้งห้องนอนทั้งที่นอนทั้งผ้าม่านสถานที่ใช่หมดเว้นแต่ตัวคนนายประสิทธิ์ยังคงยืนยันว่าไม่ใช่ผม
แล้วก็บอกถึงที่มาที่ไปอาจจะเป็นกรณีเกี่ยวข้องกับนายโก้ไหม
เป็นการกระทำของผู้ชายที่ชื่อโก้เป็นคนใต้เคยมาอยู่ด้วยกันนานเป็นเดือนในโก้เนี่ยมาอยู่วัดมาช่วยเหลือต่างๆนานาก็เลยเอากุญแจกุฏิไว้ให้ในโก้เนี่ย1 ดอกโก้เนี่ยเคยชวนตัวเองไปอยู่ที่วัดที่นครศรีธรรมราชแต่ตัวเองไม่ไปแล้วก็ไล่โก้ให้ออกจากวัดไปด้วย
ประมาณว่าจะชวนไปอยู่นคร แล้วไม่ไป
น่าจะเป็นเหตุให้โก้ไม่พอใจก็เลยหาเรื่องกลั่นแกล้งทำลายตน
ยืนยันบอกว่าบ่แม่นตา
บ่แมน
อ่า
อยู่ในภาพบ่แมนที่นอนแมน ม่านก็แมน
อ่าคิดว่าสิเป็นผู้ชื่อโก้นี่บ่เป็นผู้กลั่นแกล้งอ่า
แมนแมน กับคือโก้คนไตล่ะมันมาอยู่น้ำหลวงตาเป็นเดือนหมดละแล้ว
อืม
มากินข้าววัดเดี๋ยวนี้ก็มาเฮ็ดฟ้านี่ให้
ครับ
ก็เลยไว้วางใจได้ถือกุญแจดอกหนึงให้เขากุฏิให้
อ่า อาจสิเป็นการใส่ร้ายหลวงตานี่เนาะ
เกิดว่ามันสิทำได้หลวงตา เพราะว่ามันชวนหลวงตาไป อยู่วัดให้มันอยู่ปากใต้พุ่นล่ะอยู่นครศรีพุ่นล่ะหลวงตาบ่ไป หลวงตาเลยไล่มันหนี มันเลยเครียด มันสิแผนซ้อนแผนเลยล่ะ
นี่ ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ชม ซึ่งคนร้องเรียนเขาอ้างว่าผู้ใหญ่ก็รู้คนในหมู่บ้านก็รู้กันหมดแต่ปกปิดเพราะว่าต้องการเงินทองเพราะมีพระอยู่ที่นี่และมีเงินบริจาคมันทำบุญเข้ามา
วัดนี้มีพระอยู่รูปเดียวก็คือท่านเจ้าอาวาสนี่แหละ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ผู้ใหญ่อานนท์ยืนยันว่านะครับไอ้เรื่องคลิปออรัล ปฏิบัติการของนายประสิทธิ์เนี่ยจะจริงหรือไม่จริงก็ว่ากันไปนะแต่ ไอ้ที่มากล่าวหาไม่เป็นความจริง
ไอ้เรื่องไนโก้อะค่ะคือที่มาที่ไปเนี่ยคลิปนี้โก้เป็นคนส่งมาให้ท่านผู้ใหญ่บ้านบอกอย่างนั้นนะโก้มาอยู่วัดกับเจ้าอาวาสก็คือตัวนายประสิทธิ์เนี่ยประมาณ2 เดือนช่วงเดือนตุลาพฤศจิกา มีการซื้อสิ่งของเครื่องใช้เข้ามาให้เจ้าอาวาสติดที่นอนติดแอร์ในห้องนอนกุฏิเจ้าอาวาสค่าไฟในวัดเนี่ยขึ้นกระฉูดเลยผู้ใหญ่บอกก็เลยมาตรวจสอบว่าเอ๊ะมันยังไงกันปรากฏโก้นอนอยู่ในวัด ในฐานะผู้ใหญ่บ้านก็เลยขอตรวจสอบรายละเอียดหน่อยโก้ถือว่าคนต่างถิ่นเข้ามาอยู่ที่นี่ปรากฏโก้ไม่ยอมให้ตรวจสอบก็มีเรื่องกับลูกบ้านเลยเชิญโก้ออกจากหมู่บ้านไป นายโก้ได้รื้อเอาสิ่งของและเครื่องใช้ที่ซื้อมาให้วัดเนี่ยออกไปด้วย
อืม
โก้ออกไปได้ประมาณเดือนหนึ่งโก้ก็ส่งคลิปมาให้ผู้ใหญ่ค่ะ
อืม
บอกนี่เป็นคลิปเจ้าอาวาสกับชายหนุ่มคู่ขา
อืม
ผู้ใหญ่บอกโก้ถ้าอย่างนั้นต้องมารับรองเรื่องคลิปให้ด้วยเพราะว่าถ้าส่งคลิปมามันต้องมีที่มาที่ไปถ้าไม่รับรองก็เท่ากับใส่ร้ายเจ้าอาวาสโก้ไม่มารับรองคลิปให้แล้วหายออกไปจากหมู่บ้านจนกระทั่งคลิปมันมาโผล่ที่หน้าสื่อเนี่ยค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านแห่งนี้บอกเลยนี่ต้องดำเนินคดีกับนายโก้เพราะมากล่าวหา ประเด็นเรื่องพระ จะอมบางข่าวเขาใช้อมสากหรือไม่ประการใด แต่ยืนยันว่าในหมู่บ้านกรรมการวัดไม่ได้อมเงินวัดอย่างแน่นอน นี่ มันเป็นเรื่องลุกลามพอสมควร เดี๋ยวเราตามกันดูครับตู้ชม